อดรถมีน้อยนะครับ เราไปกันเร็วๆนะครับ เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 3 ชั่วโมงเต็มครับ
ชัดเลย ก็ลงเว็บไซต์กันนั่นเอง ไงนะเดนิวนี่นะ
อ๋อสิ้นสุดลงแล้วนะครับสำหรับพลังพล CP Freshmart เป็นทีของแซมมี่แฮกเลอร์บ้าง
ข้างๆหน่อย
เออ
โอเค
ผ่านครับ
โอเค
โอเคครับ คราวนี้เป็นทีของแซมมี่บ้าง
บางคน คนอยู่ข้างๆนิดนึง ข้างหมอ
บอลเปล่า ปอนหนึ่งไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยทำ
โอเค
ครับผม นิดนึงครับ
ให้มัน
ลอยลอย
ไปนักมวยมาราธอนเตรียม
มา
นักมวยมานั่งข้างหน้ามา
จัดเลยครับอ๋อท่านสื่อมวลชนช่วยจัดให้เลยนะครับ เอารูปสวยๆนะครับ
ไอ้ป้อมจัด
รูปไม่